สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการแบ่งส่วนของเส้นตรง ซี ดี ออกเป็น ห้า ส่วนเท่ากัน โดยหลักการนะครับ เราจะใช้วิธีเดียวกันกับตอนที่เราแบ่ง ซี ดี ออกเป็น สาม ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นในขั้นแรกนะครับ ให้นักเรียนนำวงเวียนขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้จุด C นะครับ เป็นจุดหมุนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใช้จุด C เป็นจุดหมุนนะครับ แล้วเราก็วาดส่วนโค้งนะครับ ในที่นี้ครูจะใช้สีแดงนะครับ เพื่อให้เห็นชัดนะครับ ว่าส่วนโค้งนะครับ ตัดกับ ซี ดี นะครับ หนึ่งอัน แล้วก็เลยขึ้นมานิดนึงนะครับ จากนั้นเราใช้จุด D นะครับ เป็นจุดหมุน แล้วก็วาดส่วนโค้งนะครับ แต่ให้ไปในทิศทางตรงข้าม ในลักษณะแบบนี้ครับ ทีนี้ขั้นที่สองนะครับ เอ่อ ให้เราใช้จุดที่เกิดใหม่นะครับ จุดที่เกิดใหม่นะครับ ในที่นี้ครูจะไม่ตั้งชื่อจุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเยอะมากนะครับ ทีนี้ครูขอหุบวงเวียนให้เล็กลงหน่อยนะครับ หุบวงเวียนให้เล็กลงหน่อยนะครับ เพราะว่าที่ของครูไม่พอนะ ครูขอกางวงเวียนเท่านี้ แล้วครูก็วาดส่วนโค้งตัดส่วนโค้งเดิมนะครับ ทีนี้ถ้าเราหุบวงเวียนนะครับ เราก็จะต้องทำเหมือนกันกับด้านขวานะครับ ต้องใช้ขนาดเดียวกันกับทางด้านซ้ายนะครับ นี่แบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับ แบบนี้เลยจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับลากส่วนของเส้นตรงนะครับ ให้ทะลุผ่านจุดตัดที่เกิดขึ้นนะครับ แบบนี้ อ่า นี่แบบนี้เลยครับ นะครับ แล้วก็ใช้จุด D เช่นเดียวกันนะครับ ให้ทะลุผ่านจุดตัดแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะได้คล้ายนะครับกับของเดิมนะครับ แบบที่เราเคยทำนะครับ หลักสำคัญก็คือมันจะเกิดเส้นขนานนะครับนะเส้นที่เอียงเอียงสองเส้นนี้จะเป็นเส้นที่ขนานกันนะครับ เนื่องจากมุมสีแดงสองมุมนั้นมีขนาดเท่ากันนั่นเองครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนใช้วงเวียนนะครับ นำวงเวียนขึ้นมา แล้วก็ให้เรานะครับ จิ้มไปที่จุด C นะครับ ใช้จุด C เป็นจุดหมุนนะครับ ทีนี้ในการที่จะกะระยะทางนะครับ ว่าจะกางวงเวียนเท่าไหร่ ถ้าเรากางสุดเนี่ยคือเรากางสุดเลยเนี่ยจะทำไม่ได้นะครับ เราจะต้องกางให้เอ่อเล็กนิดนึงนะครับ เพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะแบ่งเป็น ห้า ส่วน เราจะมีการขีดทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ เอาครูเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เล็กกว่าของเดิมหน่อยนึงนะครับ เราจะมีการขีดทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ เราก็เริ่มขีดเลยครับ นี่คือครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ขยับไปตรงจุดตัดที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็วาดครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ วาดครั้งที่สาม แล้วก็เหมือนเดิมครับ วาดครั้งที่สี่ ลักษณะแบบนี้ครับ แล้วเราก็ทำแบบเดียวกันนะครับ โดยใช้วงเวียนที่กลางเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนจากจุด C เป็นจุด D นะครับ ที่มาเป็นจุดหมุน แล้วก็วาดครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เคลื่อนไปที่จุดตัดที่เพิ่งเกิดขึ้นครับ วาดครั้งที่สอง วาดครั้งที่สาม และวาดครั้งที่สี่ครับ ในลักษณะแบบนี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้นักเรียนลากเชื่อมเลยครับ หนูจะสังเกตว่ามันจะมี สี่ จุดที่สามารถจับคู่กันได้นะครับ นักเรียนลากเชื่อมนะครับ จากจุดไกลสุดนะครับ มาหาจุดใกล้สุดในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่ นี่ครับ ให้สังเกตนะครับว่าในการแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราจะพบว่ามันสามารถนะครับเราจะพบว่ามันจะต้องมีการขีดนะครับ รอยขีดสีเขียวเนี่ยทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ไม่ ไม่รวมนะครับ บนล่างนะครับ ก็คือด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยจะต้องขีดทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ถ้าเราจะแบ่ง ห้า ส่วนเราก็ต้องขีด สี่ ครั้ง ถ้าเราจะแบ่ง หก ส่วนเราก็ต้องขีดทั้งหมด ห้า ครั้ง ถ้าเราจะแบ่ง แปด ส่วนเนี่ยเราก็ต้องขีดทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับ สำหรับการใช้วิธีนี้นะครับ เราเรียกวิธีแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการใช้มุมแย้งครับ อ่าเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะสรุปนะครับ เราตั้งชื่อให้เขานิดนึงก็ได้นะครับ ตรงนี้ตั้งชื่อว่า E แล้วกันนะ แล้วตรงนี้ตั้งชื่อว่า F ตรงนี้ตั้งชื่อว่า G แล้วก็ตรงนี้ตั้งชื่อว่า H นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า ซี ดี นะครับ ถูกแบ่งเป็น ห้า ส่วนได้แก่นะครับ อันแรกคือ ซี อี นะครับ ที่มีขนาดเท่ากับ อี เอฟ ที่มีขนาดเท่ากับ เอฟ จี แล้วก็ที่มีขนาดเท่ากับ จี เอช และชิ้นสุดท้ายก็คือเท่ากับ เอช ดี นะครับ เรียบร้อย